ติ่งหนังขอเสนอของเล่นสร้างหนัง
Welcome to Barbie's Dream House. Come on in.
ปัจจุบันยุคที่เทคโนโลยีถูกพัฒนาไปอย่างก้าวหน้า จนทำให้เทคโนโลยีในการผลิตภาพยนตร์ สามารถเนรมิตสิ่งของเรื่องราวเหนือจินตนาการให้สามารถกลายเป็นจริงได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สามารถหยิบมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์ได้ และสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเราผ่านมาทุกช่วงยุคสมัย เป็นสิ่งของที่เติมเต็มวัยเด็กของเด็กทุกๆคน นั่นก็คือของเล่น ปฏิเสธไม่ได้ว่าแม้กาลเวลาจะแตกต่างกัน และประเพณีวัฒนธรรมต่างกัน แต่ทุกๆที่ก็ย่อมมีของเล่นที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสานฝันให้กับเด็กหลายๆคน และเมื่อเด็กทุกคนเหล่านั้นได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ ก็ต้องการนำของเล่นเหล่านั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ซึ่งวิธีที่จะสามารถทำให้ของเล่นมีชีวิตขึ้นมาได้ นั่นก็คือการใช้เทคโนโลยีในการสร้างภาพยนตร์นั่นจึงทำให้เรามักจะได้เห็นภาพยนตร์มากมายที่สร้างขึ้นโดยจากจุดเริ่มต้นจากของเล่นเพียงแค่ชิ้นเดียว จนกลายเป็นจุดกำเนิดของเล่นสร้างหนัง เริ่มกันด้วยของเล่นโซนเอเชีย อย่างประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่ขึ้นชื่อในการผลิตของเล่นระดับโลกในปี 1999 กับของเล่นเบเบดของเล่นจากบริษัททาคาระโทมี่ที่เป็นของเล่นที่ถูกดัดแปลงมาจากลูกข่าง ของเล่นที่มีกันมาอย่างช้านาน แต่ได้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใส่ลูกเล่นให้มีความทันสมัย จนกลายเป็นของเล่นที่นิยมกันในอดีตของวัยเด็กหลายๆคน และจากความนิยมของมันก็ได้ถูกนำไปเป็นแรงบันดาลใจ ทั้งการสร้างมังงะ ภาพยนตร์แอนิเมชันและอนิเมะอย่างศึกลูกข่างสถานฟ้าที่เป็นการสานฝันให้เด็กๆหลายคน ได้เห็นของเล่นมีชีวิตขึ้นในจอภาพยนตร์ จนในที่สุดปี 2022 ก็ได้มีข่าวว่าค่ายภาพยนตร์อย่าง Paramount Picture จะหยิบแฟรนไชส์ของเล่นชื่อดังอย่างเบเบดมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ live action เรียกได้ว่าเป็นของเล่นอีกชิ้นที่มีอิทธิพลอย่างมากจนสามารถสร้างภาพยนตร์ขึ้นมาได้เลย นอกเหนือจากเบเบดแล้วก็ยังมีของเล่นอีกมากมายที่มีอิทธิพลในการสร้างหนัง นั่นก็คือของเล่นฮีโร่ต่างๆ ทั้งขบวนการ 5 สี มาสค์ไรเดอร์
ではお見せしよう。変身。
อุลตร้าแมน ถึงแม้ว่าในอดีตของเล่นเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาจากตัวหนัง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในยุคปัจจุบันการจะสร้างหนังสักเรื่องของมาสค์ไรเดอร์ขบวนการ5สีอุลตร้าแมนก็ต้องคำนึงถึงปัจจัยหลักอย่างของเล่น เพราะถึงแม้ตัวหนังจะได้รับคำวิจารณ์แย่หรือดีก็ตาม แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นการสร้างมูลค่าให้กับของเล่นอย่างมาก จนทำให้บริษัทของเล่นกวาดรายได้จากการขายของเล่นไปอย่างมหาศาลดังนั้นภาพยนตร์เหล่านี้ก็เป็นหนังอีกประเภทหนึ่งที่ถูกออกแบบวางแผนในการสร้างหนังมาอย่างดี เพราะนี่คือหนังที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขายของเล่นนั่นเอง ย้ายกันไปอีกฝั่งบ้างกับประเทศอเมริกา ประเทศยักษ์ใหญ่มหาอำนาจโลก ผู้นำแห่งวงการภาพยนตร์กับ Walt Disney ค่ายหนังที่สร้างภาพยนตร์ด้วยเวทมนต์มานานนับ 100 ปีกับภาพยนตร์แอนิเมชันในเครือพิกซ่าอย่างคาที่ตัวหนังในภาคแรกๆก็ยังสามารถทำเงินได้อย่างสวยงาม แต่ทว่าเมื่อตัวหนังยิ่งสร้างภาคต่อ ตัวหนังก็ค่อยๆทำรายได้ลดลง คำถามคือแล้วทำไมตัวดิสนีย์ยังเลือกที่จะสร้างภาคต่อของหนังออกมา นั่นก็เป็นเพราะว่าหัวหน้าใหญ่จากพิกซ่าและ film director อย่างคุณจอห์นแลสซีเตอร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าในทางด้านธุรกิจของเล่นแล้วของเล่นจากหนังคาสามารถทำรายได้ทั่วโลกได้ไปถึง 10 พันล้านดอลลาร์จากการสร้างภาพยนตร์คาในภาคแรกเพียงแค่ภาคเดียว เรียกได้ว่าเป็นการขายของเล่นที่ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลในประวัติศาสตร์นั่นจึงไม่แปลกใจที่สุดท้ายแล้วของเล่นเหล่านั้นจะถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เป็นภาคต่อออกมา
You are not winning this.
I'm coming for you, Storm.
นอกเหนือจากความสำเร็จในการขายของเล่นจากภาพยนตร์แฟรนไชส์คาก็ยังมีภาพยนตร์ของดิสนีย์อีกมากมายที่เมื่อของเล่นขายดีเป็นอย่างมากจึงได้สร้างภาพยนตร์ภาคต่อออกมาทั้งภาพยนตร์แอนิเมชัน Frozen ที่ CEO ของดิสนีย์อย่างคุณบ๊อบไอเกอร์ได้ออกมาพูดว่าตัวของเล่นของ Frozen สามารถทำรายได้ถึง 1,000 ล้านจึงไม่แปลกใจที่จะได้มีการสานต่อในภาพยนตร์ Frozen ภาคที่ 2
I believe in you, Elsa, more than anyone or anything.
และยังตามด้วยภาพยนตร์แอนิเมชันอย่าง Toy Story 3 ที่คุณบ๊อบไอเกอร์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตัวของเล่นสามารถทำเงินได้เกือบไปถึง 10 พันล้านดอลลาร์ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ได้ถูกสานต่อเป็นภาพยนตร์ภาคต่อออกมาตลอด
Busting out of here. On three. One. Three. Whoa!
To infinity and beyond.
ถัดไปกับของเล่นอีกชิ้นที่สามารถสร้างภาพยนตร์ไตรภาคออกมานั่นก็คือ ของเล่นเลโก้ ของเล่นฮิตจากวัยเด็กหลายๆคน ที่เป็นนิยมกันมาอย่างยาวนาน จนได้ถูกหยิบไปสร้างเป็นภาพยนตร์ถึง 3 เรื่องอย่าง The Lego Movie และ The Lego Batman Movie และสุดท้าย The Lego Ninjago Movie เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่มีอิทธิพลในการสร้างภาพยนตร์อย่างมาก เพราะจากการประสบความสำเร็จในการขายของเล่น จึงได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ไตรภาค เพื่อสานฝันเด็กๆหลายคน
Batman, why did you build this thing with only one seat?
Because last I checked, I only had one butt.
และถ้าหากคุณคิดว่าของเล่นเหล่านี้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่มากแล้ว ผมขอเสนอของเล่นที่สร้างเป็นจักรวาลภาพยนตร์ กับ Transformer ของเล่นจากบริษัท Hasbro ที่ปัจจุบันมีหนังออกมาแล้วถึง 7 ภาค และตามมาด้วยของเล่นอย่างทหารกองกำลังพิเศษอย่าง G.I. Joe ที่เคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้วถึง 3 ครั้ง และด้วยความนิยมของของเล่นเหล่านี้ จึงเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างจักรวาลภาพยนตร์ของเล่น หรือเรียกอีกชื่อว่า Hasbro Cinematic Universe เรียกได้ว่า Hasbro เป็นบริษัทของเล่นชั้นนำที่นำของเล่นแทบทุกอย่างมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ทั้งของเล่นขบวนการ 5 สี Power Ranger ของเล่นบอร์ดเกม Dungeons and Dragons ดินแดนแห่งเวทมนต์ ของเล่นเรือรบสงคราม Battleship และทั้งหมดนี้จึงเป็นตัวอย่างอันดีของของเล่นสร้างหนัง เพราะในปี 2023 ก็ถึงเวลาอันดีงามที่จะหยิบของเล่นตุ๊กตาสุดคลาสสิก มาสร้างเป็นภาพยนตร์กับของเล่นอย่าง barbie ที่ถูกสร้างสรรค์โดยรูธแฮนเลอร์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กหญิงผู้หญิงทั่วโลก ให้ใฝ่ฝันถึงอนาคตที่สดใส ที่อยู่คู่กับวัยเด็กหลายคนมานับ 64 ปี กับเรื่องราวเหนือจินตนาการของ barbie และเคนที่อยู่ใน barbie แลนด์ โลกแห่งของเล่นมากสีสัน สถานที่สมบูรณ์แบบกับชีวิตอันแสนสมบูรณ์ แต่ทว่าเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เมื่อ barbie และเคนได้ก้าวเข้ามาในโลกแห่งความเป็นจริง ทั้งคู่จะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ความสนุกการผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในภาพยนตร์ barbie
What are you doing here?
I'm coming with you.
Did you bring your rollerblades?
I literally go nowhere without them.